พี่คิมมอนตัวจริงเป็นคนสุขุม เป็นคน น่ารักครับเป็นคนพูดจาแบบว่าไพเราะอ่อนหวานนะครับผมซึ่งความเป็นนักเลงของพี่คิมในม่อนในตัวเนี่ยมันศูนย์เลยครับมันไม่มีเลย
มอนคอปเตอร์ครับ
คอปเตอร์คิมมอน
คอปเตอร์คิมมอนเอ้ย คิมมอนคอปเตอร์ครับ สวัสดีครับแฟนๆ Yriety นะครับผมคิมมอนครับ
ผมคอปเตอร์นะครับ
Hi
ครับผมนะครับคอปเตอร์รับบทในเรื่อง Boy Never Smile เนี่ยเป็นกันครับ
คิมมอนนะครับรับบทในเรื่องนี้ชื่อว่าสิงหาครับ
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเป็น 2 ช่วงเวลานะครับผมที่มาบรรจบพบกันนะครับผมจากยุค 2499 มาเจอยุคปัจจุบันนะครับผมซึ่งตัวกันเนี่ยอยู่ในยุคปัจจุบัน และสิงหาเนี่ยอยู่ในยุคอดีตนะครับผมมีเรื่องบางอย่างเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวสิงหาเนี่ยจำเป็นนะครับผมไม่ได้เรียกว่าจำเป็นเขาเรียกว่า ถูกส่งมา โลกปัจจุบันให้เขามาเรียนรู้อะไรบางอย่างในขณะเดียวกันเนี่ยของกันก็ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากสิงหานะครับผมจนมาเป็นชื่อเรื่อง Boy Never Smile เรื่องราวจะเป็นยังไงรอดูในซีรีส์ครับ
สิงหาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นตัวละครที่โดนเลี้ยงโดน teach มาด้วยครอบครัวผู้มีอำนาจในสมัยก่อนนะครับผมก็จะมีความแบบเป็นนักเลงประจำตรอกอะไรอย่างเงี้ยครับผมนิสัยก็จะแบบว่ามีความนักเลงนักเลงหน่อยนะครับผมซึ่งพอข้ามยุคมาเนี่ยเขาก็จะได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาไปครับคนดูเนี่ยก็จะได้เห็นตัวละครที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆจากตัวละครที่มีความก้าวร้าวมีความนักเลงเนี่ยค่อยๆพัฒนาไปพอมาเจอกับตัวกันครับ
ครับผมส่วนกันเนี่ยก็จะเป็นเด็กคนหนึ่งที่พยายามทั้งสู้ชีวิตไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับผมแล้วเขาก็ไม่เคยมีความสุขเลยในชีวิตของเขาจริงๆเขาก็คงมีบ้างแต่ว่ามันมีสาเหตุบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยไม่ยิ้มนะครับผมก็ต้องไปติดตามว่าเอ้ยเพราะเหตุใดและทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น
แตกต่าง 100% เลยครับ ไม่มีอะไรเหมือนเลย
พี่คิมมอนตัวจริงเป็นคนสุขุมเป็นคน น่ารักครับเป็นคนพูดจาแบบว่าไพเราะอ่อนหวานนะครับผมซึ่งความเป็นนักเลงของพี่คิมในม่อนในตัวเนี่ยมัน
ครับ
เลยครับมันไม่มีเลย
ใช่
ความจริงครับ
ปกติก็จะคานเข่าเดินนะครับไม่ค่อยเดินปกติ
ใช่ ปกตินี่เจอผมพี่คิมมอนเขาไหว้ผมก่อนนะครับ นี่ครับ
ส่วนคอปเตอร์
ส่วนคอปเตอร์
แตกต่างกันอย่างไร
ไหว้พี่ครับ
ไม่ใช่ต่างกันอย่างไร
แตกต่าง
คอปเตอร์
ก็คือถ้าผมในชีวิตจริงเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบว่าก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับพูดเล่นนู่นนี่นั่นเฮฮาอยู่แล้ว แต่ว่าตัวกันอ่ะเขาเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตเขามากๆในมุมหนึ่งเพราะว่าเขาสู้ชีวิตมากๆ แล้วเขาก็ไม่เคยหาเรื่องที่มีความสุขเข้าตัวสักเท่าไหร่ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะต่างจากผมอยู่แล้วแหละครับซึ่งเรา ชีวิตคนเราเนาะมันเฮฮาปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวกันมันก็แตกต่างตั้งแต่สิ่งที่มันต้องสู้แล้วแหละ
อืม
มันไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็คือทุกคนอาจจะเคยเห็นผมแบบรับบทบาทที่แบบว่าจะต้องเป็นแบบเป็นขี้เหวี่ยง เป็นแบบว่าไม่พอใจนู่นนี่นั่นเอะอะก็แบบว่าเชิดเอะอะก็หยิ่ง แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นอีกมิติหนึ่งที่แตกต่างกันไปแล้ว มันจะไม่ใช่แค่แบบว่า character ที่ถูกสร้างมาให้เชิดหน้าเชิดตาหยิ่งไปงั้น แต่มันจะเป็น character ที่มีมิติสุดๆ เท่าที่ผมเคยรับมาเลยละกัน โคตรยากครับ คือบทพูดเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องยากบทพูดเนี่ยมันคล่องกันได้อยู่แล้ว มันต่อกันได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญของเรื่องนี้เนี่ยคือการสื่อสารสื่อสารยังไงให้คนเข้าใจด้วยความที่ตัวเรื่องเนี่ยมันเป็นค่อนข้างจะกึ่งแฟนตาซีหน่อยๆ แต่ทิศทางของเรื่องราวเนี่ยมันค่อนข้างเป็น realistic มากๆ อันเนี้ยเราจะสื่อสารยังไงให้คนดูได้รู้สึกว่าตัวละครเนี้ยมีชีวิตจริง อันเนี้ยคือสิ่งที่ยากมาก
ครับ ส่วนตัวคิมก็คือการทำการบ้านว่าสมัย 2499 เขาแตกต่างจากเรายังไง พอมันเป็นปีที่มันไม่ได้ห่างจากยุคปัจจุบันเยอะขนาดนั้นนะแค่รุ่นปู่อย่างเงี้ยบางทีเราไปทำตัวเก่าไปทำตัวแก่ไปทำตัวโบราณมากมันก็ไม่เรียว ในขณะที่ถ้าทำตัวปัจจุบันคนก็ไม่เชื่ออีก อันนี้อาจจะต้องเป็นการทำการบ้านอาจจะต้องลองไปถามรุ่นใหญ่เขาดูว่าแบบเอ้ยในยุคนั้นเนี่ยเขาประมาณไหนนะ ในละครหรือว่าในภาพยนตร์ที่เคยมีมานะมันถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าตั้งใจจะเป็น realistic แล้วเนี่ยเราอาจจะต้องทำการบ้านให้มากขึ้นครับ
ก็ฝากซีรีส์นะครับ Boy Never Smile รักสุดท้ายนายไม่ยิ้มนะครับผม on air ทางช่องวัน 31 นะครับผมก็ช่วงเดือนเมษาปี 2566 นะครับผมทุกคนก็จะได้ดูเรื่องนี้กันนะครับ ก็ฝากพวกเราด้วยนะครับผมคอปเตอร์คิมมอนนะครับผม
ฝากด้วยครับ
ผมถือโอกาสพูดก่อนไง แค่นั้นแหละ
คิมมอนคอปเตอร์ครับ
คอปเตอร์คิมมอน
คอปเตอร์คิมมอนเอ้ย คิมมอนคอปเตอร์ครับ
เอ๊ะ